สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนครับพี่น้องนะครับ กับพ่อพ่อกับบ่าวโจ้พาแซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ เพิ่งเลิกงานนะครับพี่น้องก็ได้เมนูนะครับตำหอยคางด้วยครับพี่น้องนะครับ ตำหอยคางโตใหญ่ๆนะพี่น้องตำหอยแครงก็ตำแล้วนะครับ แต่ยังบ่เคยกินคือกันนะครับพี่น้องตำหอยคางนะครับ หอยหมักสะตอเด้อพี่น้อง หมักสะตอครับกับข้าวปุ้น อ่ะนะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องนะครับ มาแซ่บๆกับบ่าวโจ้นะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อ่ะพี่น้อง สุผู้ทุกคนนะครับ มาแซ่บๆนำกันครับ เบิ่งดูครับโตบักโตใหญ่เลยเหรอครับพี่น้องนะใส่ใหญ่เลยเหรอครับ หอยคาง เดี๋ยวลองเบิ่งนะพี่น้อง ใส่กับบักสะตอนะพี่น้อง มากระถิน <laughs> กระถินทางใต้นะพี่น้อง อืม อืมกรุบกรุบดีด้วยพี่น้อง มันตัวใหญ่นะครับ เนื้อมันแน่น กับข้าวปุ้นด้วยพี่น้อง มื้อนี้ไม่ได้กินข้าวนะครับ กินแต่ข้าวปุ้น ใส่ส่วนหรอเนาะพี่น้องเนาะมันค่อยสิได้ซดน้ำปลาแดกใส่จักหน่อย มึงดูพี่น้อง เต็มปากเต็มคำครับพี่น้อง มีสตอพร้อมนะครับ กับตำใส่กับบักหุ่งนะครับ อืม อืม ส่วนผักเนาะพี่น้อง บ่าวโจ้ได้นะ ผักกาดแก้วครับพี่น้อง อืม กรอบๆนะครับผักกาดแก้ว ยังไงพี่น้อง โอ้ย <laughs> ทำยังไง อืม แซ่บครับพี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง ใส่หมักสะตอพร้อม เผ็ดๆนะครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยพี่น้อง อืม โอเค นุ่มดีขนาดพี่น้อง ข้าวปุ้น ต้มใหม่ๆนะครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นติ้วพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ดูน้ำปลาแดกจักบาทก่อนเด้อพี่น้อง อืม อืม มะเขือพี่น้อง มะเขือใหญ่ พี่น้องทางสวนเพิ่นเอามาฝากนะครับ อืม ใหญ่หลาย อืม เข้ากันอยู่เด้อพี่น้อง ใส่กับอั่น หมากสะตอนี่ครับ อืม ลวกน้ำปลาแดก อืม ข้าวปุ้นบ่าวโจ้ถึกน้ำปลาแดกแล้วนะ อืม เช็ดมือก่อนนะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องตัวนี้ โอ้สองตัว เบิ่งดูพี่น้อง หอยแครงเอ้ยหอยคางเน้นๆนะพี่น้อง ลวกพอเหิมๆนะพี่น้อง ลวกให้แดงๆนะครับให้มีเลือดแดงๆนะครับค่อยสิแซ่บ แซ่บไปยังพี่น้อง อืม อือฮึ ยำกรุบกรุบเลยเหรอครับเนี่ย อืม แซ่บพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องเด้อนะครับมาสุผู้สุคนนะครับ อืม อืม มาต่อต่อบ่าวโจ้อยู่ร้านไทยพี่น้อง มันแกะมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ อืม หมูเล่นนี่บ่าวโจ้ปลูกเองเด้อพี่น้อง ยังบ่เบิดนะครับ รุ่นสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้ว ผักกาดแก้วนี่บ่าวโจ้ว่าแซ่บกว่าสลัดนะครับนะ มันบ่ขมนะครับ หวานจ้วยๆนะพี่น้อง สะตอเนี่ยคนบ่มักกินมันก็สิเหม็นเด้อพี่น้องแต่บ่าวโจ้นี่มักกินครับ กินกับ คั่วกลิ้งนะครับทางภาคใต้เพิ่นก็เฮ็ดใส่คั่วกลิ้งก็แซ่บคือกันนะครับ เผ็ดขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวนำตัวนี้นะครับเราจะลาพี่ลาน้องแล้วเลยครับเนี่ยนะ อืม โอ้เผ็ด จวดจัดอีหลีครับพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาล่ะครับ แต่มาประยุกต์ใส่ หอยแครงหอยคางนะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆกรอบๆนะครับกรุบๆเลยครับเนี่ย เนื้อแน่นๆนะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจ้ก็ได้คลิปนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วนะครับ บ่ไหวแล้วครับพี่น้องเผ็ดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจ้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องนะครับเอาไว้ อี พี หน้านะครับ เอาไว้เดี๋ยวบ่าวโจ้จะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ หัดให้เบิ่งใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผิดพลาดหม้องใดนะครับบ่าวโจ้ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องนะครับเว้าก็ยังติดๆขัดๆแน่นะครับเว้ายังทันได้เก่งปานใดนะครับ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้บ่าวโจ้นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโจ้พัฒนาคลิปต่อไปในเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณครับ